ถ้าเลิกกันไปแล้วแต่ยังมีการติดต่อกันอยู่ประปราย ปัญหาของคุณที่เจออยู่ตอนนี้คืออะไรครับหนึ่งครับ มันมีความเบื่อครับ ในความสัมพันธ์ครับสาเหตุมันเป็นเพราะอีกฝ่ายคาดเดาชีวิตของคุณได้ครับ ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะไปซ้ายขวา หน้าหลังเขาคาดเดาได้ครับว่าคุณตื่นกี่โมงคุณทำงานกี่โมงพอเขารู้ว่าคุณทำอะไรบ้างสิ่งหนึ่งที่มันไม่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์คือความหึงหวง เพราะคุณทำตัวเป็นของตายตั้งแต่แรกครับคุณต้องเลิกครับ สองครับเวลาที่คุณเลิกกับแฟนแต่ว่ามันยังมีการคุยกันอยู่บ้างนะครับ ทำไงให้กลับมาคืนดีกันคุณต้องหยุดพูด บางเรื่อง เช่นอะไรบ้างครับ อดีต ของเราแม้ว่าโอเคนะเพิ่งจะเลิกกันเมื่อวานแล้ววันนี้ยังมีการคุยกันอยู่เรื่องตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาคุณต้องหยุดพูดครับคนเนี่ยแหมอยากให้เขารักอยากให้เขารู้เนี่ยว่าผมเนี่ยยังรักคุณมากเนี่ยฉันเนี่ยยังจดจำได้อดีตของคุณเนี่ยต่างๆพวกนี้ก็ไปพูดถึงอดีตต่างๆที่เคยผ่านมาทั้งหมดว่าผมยังจำได้นะคุณยังจำได้ไหมตอนนั้นเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับเราสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ญาติพ่อแม่พี่น้องของคุณ happy ชอบผมมากชอบฉันมากตอนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อีกฝ่ายรู้ว่าคุณยังรอ เขารู้ครับว่าคุณยังไม่ตัดใจอะไรก็ตามแต่ที่ทำตัวเป็นของตายคนจะไม่อยากได้ครับคือคุณหมดเสน่ห์แล้วครับสามครับสิ่งที่คุณต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะเวลาเลิกกับแฟนเก่าแต่ว่ายังมีการคุยอยู่แล้วคุณอยากที่จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณต้องขยี้ปมในใจของคนครับ คุณต้องถอด process สองอย่างครับ อันนี้เบื้องต้นนะจริงๆแล้วเรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่ากับสั่งรักถ้าจะเอารายละเอียดแบบเต็มๆเรื่องนี้คุณไปเช็ครีวิวหน้าเพจ ถอด process สองอย่างหนึ่งครับเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเพราะอะไรครับ คุณเคยถามตัวเองไหม กับสองครับเขาออกไปเนี่ยเพราะอะไรครับคุณต้องถอด process ตรงนี้ คุณยังไม่ต้องเชื่อครูคมนะ แต่หลังจากจบไลฟ์นี้คุณลองไปถอด process ครับคุณจะได้คำตอบบางอย่างคุณจะได้เบาะแสบางอย่าง คุณจะได้คำตอบบางอย่างครับ แต่ถ้าคุณอยากได้คำตอบทั้งหมดอันนี้มันอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่าปัญหาเนี้ยหลายคนเวลาเลิกกับแฟนเก่าแล้วยังคุยกันอยู่ครูคมเข้าใจคุณนะว่าคุณพยายามยื้อคุณไม่อยากเลิกคุณไม่อยากเริ่มต้นใหม่ไม่อยากให้ลูกมีปมด้อยเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตถ้ามี พ่อเลี้ยงหรือแม่เลี้ยงนะครับมาอยู่กับลูกของเรามันจะเป็นยังไง แต่วิธีการที่คุณใช้อยู่ตอนนี้มันมันไม่ work ครับถ้าคุณยังพยายามคุยเพื่อยื้อบางคนถึงขั้นกับปรนนิบัติพัดวีเปเขาอีกนะทั้งทั้งที่เลิกกันแล้วเนี่ย หวังว่าเงินต่างๆที่เรา support ไปเนี่ยจะช่วยทำให้คนกลับมา เปล่าเลยนะครับในทางกลับกันจากที่ครูคมเป็นที่ปรึกษามามันกลายเป็นว่าคุณไป train ให้เขามองคุณเป็นของตายมากขึ้นแล้วหลังจากนี้มันจะทักมาเฉพาะช่วงเวลาที่ต้องการเงินเท่านั้น เพราะคุณเป็นคนไป train เขาเอง มันจะมีประโยคที่ไม่ควรคุยกับแฟนเก่า สี่สิบห้า ประโยค ระหว่างที่คุณยังไม่ได้เรียนในสั่งจิตแฟนเก่าคุณต้องระวังอันนี้ครับใครต้องการนะครับแชร์หนึ่งครั้งครับแล้วก็พิมพ์รหัสครูคมซีครับเดี๋ยวบอทจะส่งทั้งสี่สิบห้าประโยคนี้ ห้ามพูดเด็ดขาด ไม่งั้นเนี่ยมันคุณจะกลายเป็นของตายมากขึ้น แล้วมันจะจูนกัน กันยาก เช่นถามถึงญาติผู้ใหญ่ของเขาพ่อของคุณเป็นยังไงบ้างแม่ของคุณเป็นยังไงบ้างหนึ่งสองสามสี่จะกลับมาจูนกันยากครับครูคมมักจะพูดหลายครั้งนะครับว่า ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่า ถ้าเขามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณแล้วจะมีความสุขจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะสิบท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ ไลน์ แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับ capture ด่วนนะเฉพาะสิบท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย